โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าช่องเขาแล้วนะครับผมนะ นี่ครับผม LMON ครับผม ตั้งชื่อคล้ายช่องผมมาก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ด้านล่างนะครับผม เพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ของเรานะ เดี๋ยวเราจะดูคลิปแรกของเขากันเลยนะครับผมนะ เล่น Assassin ด้วยครับผม เช็ดเค เอาว่ะ ตึงว่ะ ยังไงกระโดดหลบครับผม ตัดต่อเก่งมาก ยังไงหลบ แล้วก็ skill P เอาวะ ภาพเบลอนิดหนึ่งครับผม ภาพสองที skill P ลำเพจ โอ้โหเกิน เกมนี้ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับผมเลยรู้เลเวล 106 นะครับผม หลบครับผม มีคนทักว่าตีไวมาก สุดยอด ยังไง ยังไง combo ตี combo skill ปามีดครับผม ยังไงครับผม ตีทีหนึ่ง แล้วสองที ชาร์จ combo ไป เลือดดอนเยตินี่ไหลเป็นสายน้ำเลยครับผม ยังไงครับผม ชาร์จอีก แล้วก็ ปามีด เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไม่ธรรมดา คนนี้ไม่ธรรมดา ขวด Energy เปลี่ยนขวดแบบสู้กับบอส เอ้ย สู้กับไอ้ mini boss นะ คือแบบตึงมากครับผม นะ ตึงจัด ตึงจัด
Good in a sundress. I heard you look good when you're undressed.
ก็ ตึงครับผมนะ ก็ฝากช่องเขาด้วยนะครับผมนะ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
Boyfriends. I heard they didn't treat you right.